สำหรับหนูหนูไม่รู้สึกเจ็บเลยรถสิบล้อทับ คำนี้ไม่มีอยู่จริง จะบอกเลยว่าคำนี้ไม่มีอยู่จริง ไม่เจ็บค่ะก่อนเสริมเหรอคะไม่มีแฟนหนูโสด หลังเสริมหนูได้แฟน <laughs> ชื่อนางสาวพิตินัทรัตนเหลี่ยมค่ะทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ค่ะ เอาตรงผู้หญิงอะอยากสวย อยากได้ความมั่นใจ คือศึกษามาเยอะมากว่าคนทำหน้าอกเนี่ย ดูเต่งดูตึงดูสวยและที่สำคัญคือความมั่นใจ จินทำแล้วจินรู้สึกมั่นใจมาก จีนนะคะจินจินจะเป็นคนที่ชอบ research มาก เวลาจะทำอะไรคือจะรีวิวจะอ่านรีวิว แต่ทีเนี้ยถามจากประสบการณ์จริงจากเพื่อนค่ะ คือเขาบอกว่าพัทยาทำพัทยาสิ ก็มีหมออัคราเพื่อนหนูทำของที่นี่ไปค่ะ ประมาณสามคน และที่สำคัญคือหนูก็คิดด้วยว่าทำที่พัทยาเนี่ยสะดวกต่อการพบหมอ ต่อการตัดไหม ต่อการนวด แล้วคือรีวิวคือเขาบอกว่าสวย หนูก็ทำเลย แล้วก็ไปจับของเขามาด้วยนะ หนูไปจับของเขามาด้วย เพราะว่ามันธรรมชาติ หลังจากหนูทำหนูก็รู้สึกว่า ไม่รู้หนูรู้สึกว่าหนูพิเศษ แล้วก็ดูแลหลังการผ่าตัดมาสอบถามมาดูแลหนูโดยตรงเลย หลังจากการที่ผ่าตัดดูแผลจับว่าเอออันนี้อันนี้กังวลอะไร คุณหมอจะตอบให้หนูหมดหนูว่าโอเค หนู happy เขาบอกว่าแบบดูมาก แล้วก็บอกว่าทำที่ไหน แต่สิ่งแรกที่เขาถามว่าทำที่ไหน เพราะส่วนมากเพื่อนจีนทำทำหน้าอกค่ะ อ่าแล้วเขาบอกขอจับได้ไหมอ่ะอ่ะได้จับสิอะไรเงี้ยโอ้ยมันจับแล้วมันไม่โดนซิลิโคนพี่ เขารู้สึกแบบเออทำไมเขาก็เอาไปเปรียบเทียบของเขาเออจับแล้วเขาเขารู้สึกแบบเฮ้ยแกของฉันยังมีซิลิโคนของทำไมของแกยังไม่มีของแกกี่เดือนอ่ะก็เหมือนกับถามซักประวัติกันเขาบอกว่าของหนูสวย หนูให้เพื่อนดูหลายคนมากเพื่อนบอกว่าเฮ้ยทำไมของมึงสวยอะไรอย่างเงี้ยส่วนเรื่องงานหนูบอกเลยว่างานปังไอ้คำว่าที่เขาบอกว่าเสริมหน้าอกเพื่อโง่เฮงอะตอนแรกหนูไม่เชื่อนะพี่ แต่เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริง ถ้าเสริมไปคือรู้สึกว่าเออกล้าแต่งอย่างจีนนะคะ ตอนที่ยังไม่ได้เสริมไม่กล้าใส่สายเดี่ยว การแต่งตัวคือไม่ได้มั่นใจเหมือนตอนที่ทำหน้าอก ตอนทำหน้าอกคือฉันรู้ว่าฉันมีหน้าอกฉันสวย โอเคฉันสวยฉันมั่นใจ ประมาณนี้เลยค่ะก่อนเสริมเหรอคะไม่มีแฟนหนูโสด หลังเสริมหนูได้แฟน <laughs> สำหรับหนูหนูไม่รู้สึกเจ็บเลย เพื่อนบอกว่ารถสิบล้อทับคำนี้ไม่มีอยู่จริง จะบอกเลยว่าคำนี้ไม่มีอยู่จริง ไม่เจ็บค่ะ จินช่วยเหลือตัวเองได้ตั้งแต่ออกจากห้องไปได้แบบหนึ่งวันอะกลับบ้านช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว ใช่ค่ะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ จินก็ทำงานได้ตั้งแต่วันที่สองเลย ใช้ชีวิตปกติ แต่แค่คือเราก็มีคำแนะนำจากคุณหมอนะคะว่าเออเราต้องปฏิบัติตัวยังไงระมัดระวังยังไง ทายาแบบไหน เราก็ทำตามขั้นตอน อันนี้คือก็ปกติเลยค่ะ Follow ตามคำแนะนำของคุณหมอ ค่ะ อะไรที่ห้ามเราก็ไม่ต้องทำ